เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทางผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมาก็ได้ออกมาแสดงความกังวลเส้นทางรถไฟฟ้ารางเบาวิ่งชิดประตูชุมพลค่ะเกรงว่าจะสร้างความเสียหายให้กับโบราณสถานพร้อมออกมาระบุนะคะว่าผู้ทำการศึกษาโครงการไม่เคยมาหารือกรมศิลปากรแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ นางชุติมาจันเทศผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบ นครราชสีมาออกมาแสดงความกังวลกรณีโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางเบา เมืองนครราชสีมาหรือว่า แอล อาร์ ที สายสีเขียวสถานีตลาดเซฟวันบ้านนารีสวัสดิ์โดยเฉพาะช่วงขากลับของรถไฟฟ้าที่ถูกกำหนดให้ผ่านประตูชุมพลด้านหลังอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานประเภทประตูเมืองที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย หากมีรถไฟฟ้ารางเบาวิ่งใกล้ประตูจนเกินไปแรงสั่นสะเทือนนะคะก็อาจจะไปกระทบกับโบราณสถานได้ที่ผ่านมาผู้ทำการศึกษาไม่เคยนำข้อมูลของรถไฟฟ้ารางเบามาหารือกรมศิลปากรแม้แต่ครั้งเดียวทำให้ทางกรมศิลปากรไม่ทราบว่าจะมีการก่อสร้างรถไฟฟ้ารางเบาชิดกับโบราณสถานซึ่งหากจะมีการก่อสร้างจริงๆเนี่ยนะคะจะต้องสร้างห่างจากโบราณสถาน ยี่สิบ เมตร และตามระเบียบจะต้องทำหนังสือขออนุญาตกรมศิลปากรก่อนไม่ว่าจะเป็นโครงการใดของหน่วยงานรัฐใดนะคะที่โครงการผ่านโบราณสถานทุกครั้งค่ะ
คือประตูชุมพล ด้านหลังยะโมนะคะ อันนี้เหลืออยู่แค่ หลักฐาน ประตูด้านเดียวนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ สิ่งก่อสร้างใหม่ ที่เราทำให้เห็นว่าลักษณะเดิมของตัวประตูเมืองโคราชนะคะ เป็นลักษณะอย่างไรนะคะ จากหลักฐานข้อมูลที่ปรากฏอยู่นะคะ ดังนั้นในส่วนของพื้นที่ ของตัว รางรถไฟฟ้านะคะ ก็ได้มีการไปพูดคุยที่พิมายด้วยนะคะ คราวนี้เราก็เห็นว่าในส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักของของรถไฟ นะคะ หรือพื้นที่ของการเข้าไป ใกล้ชิดกับตัวโบราณสถานนะคะ มันต้องมีระยะห่าง ไม่งั้นก็จะมีในเรื่องของความสั่นสะเทือน ต่อตัวโบราณสถานนะคะ อันนี้ถือเป็น หลักเกณฑ์ที่สำคัญ ในเรื่องของการ มีสิ่ง ก่อสร้างหรือ ในเรื่องของ การจราจรด้วยนะคะ เพราะเราต้องมีระยะห่างอย่างน้อย ยี่สิบ เมตรนะคะ เพราะว่าในช่วงของ การจราจรตรงนั้นก็ก็เป็นปัญหาอยู่นะคะ เพราะเราดูว่า ระยะในส่วนของ ที่มีเป็นฟุตบาทอยู่นะคะตรงนั้นก็เป็นแนวกันชนแต่ก็ไม่สามารถรับรองได้ จะต้องมีระยะห่างออกมาในช่องจราจรที่สองค่ะ นะคะแต่นี้ในเรื่องของการออกแบบก็ก็มีการออกแบบมาอยู่ในช่วงจราจรที่หนึ่งที่ด้านหลังประตูชุมพลนะคะตรงนี้ก็นำเรียนนะคะว่าไม่สามารถดำเนินการได้นะคะเพราะเราไม่สามารถที่จะรับรองในเรื่องของ ความแข็งแรง ของโบราณสถาน นะเนื่องจากด้วยน้ำหนักแล้วก็ระยะ ของอ่าเส้นทางของรถรางด้วยนะคะในเรื่องของการ ก่อสร้างหรือในการดำเนินงานณบริเวณใกล้เคียงใกล้เคียงกับในส่วนของประตูชุมพลด้วยนะคะ
ทางนี้ค่ะทางทีมข่าวนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปจำลองภาพเส้นทางการวิ่งของรถไฟฟ้ารางเบาค่ะโดยใช้รถข่าว เคซีทีวี จำลองรถไฟฟ้ารางเบาวิ่งผ่านประตูชุมพลซึ่งสภาพการจราจรโดยรอบอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีโดยเฉพาะที่ใกล้กับประตูชุมพลนะคะก็มีรถนักท่องเที่ยวที่มากราบสักการะท้าวสุรนารีจอดจำนวนมากค่ะซึ่งหากมีรถไฟฟ้ารางเบาวิ่งรถทั้งหมดนะคะก็จะต้องไปจอดที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดส่วนประเด็นเส้นทางวิ่งติดกับประตูชุมพลนั้นนะคะหากจะวิ่งจริงๆข้อมูลของผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบนครราชสีมาระบุว่าจะต้องห่างจากประตู ยี่สิบ เมตรคงเป็นไปได้ยากค่ะเนื่องจากถนนด้านหลังประตูชุมพลแคบเกินไปและนี่ก็คือการจำลองการวิ่งรถไฟฟ้ารางเบาของทีมข่าวนะคะที่ต้องการให้คุณผู้ชมได้เห็นค่ะว่าจะวิ่งชิดกับประตูชุมพลตามแนวเส้นทางที่มีการออกแบบซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องให้กรมศิลปากรอนุญาตก่อนค่ะ